สถาปัตย์เฮีนนักหลายเทโบน้องสิสเข่าสถาปัตย์โอ้ยินดีเลยรีวิวคณะสถาปัตย์ให้ฟังแน่เพื่อนน้องๆรุ่นหลังอยากไปเหียนโอเคก่อนอื่นเขาต้องรู้จกากคณะสถาปัตย์ก่อนแล้ว็คยใช้คำตอบมันหนักเทโบสถาปัตย์มีหาสาขาหลักๆคือ 1. สาขาสถา,า,สาป,ปัตย์สองวิทยาการอาคารสามออกแบบตกแต่งสี่ออกแบบผลิตภัณฑ์สาขาที่5การวางและออกแบบสาภาพแวดล้อมผังเมืองเอิเนี่ยวๆว่ผังเมืองสาขานี่ยมาเป็นนักวิทยากรหรือ ที่ปรึกษาการออกแบบการพัฒนาตัวเมืองในแ,แต่ละสาขาเดียเฮียนเกล็กกับอีหยังอันแรกเลยสถาปัตย์ว่งวงขวางขนาดงูมดทุกอย่างย็นทุกสาขาสลายแมนงูทฤษฎีของสถาปัตย์อันที่2เงเฮียนเก่ยกกับประวัติศาสตร์สถาปัตย์ประวัติศาสตร์โลกอะไรงรันอารยธรรมประวัติศาสตร์สถาปตยกรรมเราตัวนี้ได้ไปเที่ยวหลายอาจารย์พาไปเที่ยวแต่ละบอลเซียนบาไปเบิงทัสมาหา้าไปเบิงสถาปตยกรรมโรมันมาเบิงการมาเบิงอังกก่อวัาสถาปตยกรรมแถวอาซีแถวคอ ตัวสารกายกรรมชีนก็มาเห็นเกี่ยวกับศิลปาวัฒนธรรมวิธีแต้มพู้วิธีลงสีวิธีผสมสีพู่ต่างๆแล้วก็ได้หูเกี่ยวกับบ้านซุนเผามันเปลี่ยนจังไไดสศาสตาตร์ก็จะพุกงเงินอ่ามีแบบไหนที่แบบเบิ่งออกแล้วเออซุนเผานี่ซุนเผาแล้ลุงซุนเผาแลาเทิงซุนเผามงซุนเผาขมุกอย่างต่อมาก็ได้ยนเกี่ยวกับเทคโนโลยีอาคารอนี้จะเป็นเรื่องวิ์เลยวิ์ล้วนเ่นว่าการก่อสร้างเฮดจังไได้ไ้เล็กอีหยังเสา ไซต์เล็กจักตัวหับน้ำหนักประมาณเท่าไรน,นี้เป็นความู้เกี่ยวกับวิทยาการอาคาราาน,น,น,นั่าไะที่ว่าเขาก็ได้เฮียนดำ้มสถาปนิกเฮียนทุกสาขาเอ <laughs> ่อะก็มาก็ได้เฮียนคมู้พื้นฐานในการออกแบบสรุปค,คือสาขานี้เฮียนศิลปะเฮียนวิทยาศาสตร์แบบกึ่งๆก,กันประมาณห้าสิบห้าสิบสาขาที่สองวิทยาการอาคารนิ่ม <c oughs> ไปสายวิทย์เลยสายศิลปะก็โอเคมีอยู่แต่มีหน่อยเฮียนหน่อยวัโครงสร้างเหล็กไส้ห่อได่ปูนไส้ห่อได่วัสดุคิดรายราคาห่อไถ่ประเมินราคาคงการนั้นออกมาภูมิงานก่อสร้าง ศึกษากามเป็นไปได้และการทำวามเร้จาจเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมตัวอย่างว่าตึกหนึ่งนี่ต้องมีแหงลมเนาะต้องหาประกันแหงลมแผ่นนิ้ไว้สเกลามีแผ่นนินวไวบอ่าน,นี่คิดไรเพิ่มบอควรบรเน็บตึกสามชั้นสี่ชั้นสิบชั้นใจเล็กขนาดเท่าไหร่เสื้อวัสดูกยุไสยงออ่ายเลยวิทยาการราคาก็คือวิศวกรเป็นเรียกมวมกับสถาปนิกที่จบสถาปัตส์สถาปนิกจะเป็นคนคิดวิศวกรที่เอาไปโตโยอดว่าจริงที่เจ้าคิดนี่มันสร้างได้จริงบอแล้วก็เป็นผู้คุมเบี้ยไปน้ำจนกลัวจะจบโครงกัด นอกจากนี้นาวิชากรก็ยังต้องได้เรียในใกล้ชิดกับนักออกแบบผังเมืองกับนักออกแบบผลิตภัณฑ์น้สาขาที่3คือตุตแต่งภายในโอ้ตัวนี้หลายคนโดยเฉพาะสาวๆเ่ยือที่มรียนงเกี่ยวกับความผู้กันใสจินตนาการหลากหลายแปลกแ,บบแลหวกแนวเรียนลงเลิกเกี่ยวกับการออกแบบภายในเลยกับกออกแบบภายน,นอกสองอันนี้เลยที่แบบเงียนลักๆักเลยส่วนเรื่องสถาปัตย์เยนี่ยกับเรียนแบบไม่หยิบไม่ย,ย่อย ยั้เป็นนักตกแตง่งตรงเหียนสาขานี้เลยตกแต่งภายในตกแต่งอาคารตกแต่งคลินิกท่านเพจท่านโอยอย่างหลากหลายแล้วกะ็ยังได้เป็นนักตกแต่งแลน์สคปตกแต่งภายนอกอะไรจัดสวนต้นไม,ม้ต้นอย่างแน่สูงตำ่ำไม่ประดับไม่กินมากอ้าน,นวัสดุมีเหงืโโ่อยาวนี้ดีเทลเรื่องวัสดุนี้หลายสาขาที่ซีอกแบบผลิตภัณฑ์สาขาเฮียนเกี่ยวกับการออกแบบผลิตภัณฑ์การส่งเสริมมูลาค่าเพิ่มให้ผลิตภัณฑ์นั้นๆคนุๆ้นลงเลิกวิจัยทางด้านวัตถุดิบ วิธีการผลิตการประยุกต์ผลิตภัณฑ์ลาวให้เข้ากับทันสมัยค่อยว่าสาขานีนได้ไปเลาะหลายมุมก็ว่าจานเฮเด็กบ้านมาเนาะแล้วก็ไม่ไปเซอร์วีกต็ต้องไปสำรวจว่าเออแหล่งวัตถุดิบยุไสโครงงานจังใดเขาผลิตอย่างจังใดยกมาอยากเป็นนักออกแบบผลิตภัณฑ์แต่ได้อาผลิตภัณฑ์ไม่อย่างนี่เลยตั้งแต่ปึ้มขันตะเมนบิ๊กโซรถเจอผ้าเครื่องประดับไปออกแบบแพคเกจจิ่งควบคุมโฮให้อันนั้นผลิตภัณฑ์นั่นๆอีกเพืออน,นึงนะ ของใส่ภายในบ้านของมัจุกมากิดนี่เผื่อวัณฑ์ดิหมดทั้งสิ้นสไตล์ก็เจ้าเต้มพร้อมหนีคนขังว่าเก่งกราฟิกนี่พูดคเลยสาขาที่ห้าสิเวดล้อมผังเมืองผังเมืองนี่เยนโยกาบันดาวิธีการวางผังเมืองคุ้มครองตัวเมืองศึกษาสภาพแวดล้อมเศรษฐกิจปัจจัยที่เหตให้ตัวเมืองขยายตัวการปกปั่รักษาส่งเสริมโมรดุทางวัฒนธรรมสำรวจสภาพแวดล้อมธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงอินฟรากาศอินฟาบออยู่สูงสุดก็คือผังเมืองผังเมืองนี่จะเบิ่งภาพรวมแบรวมรวมเลยห้องลูกมานี่เป็นสถาปัตย์ แบบออกแบบบ้านออกแบบตึกอาคารที่แบบมันมันโบแมนแบบตัวเมืองแล้วนะอันนี้เป็นตัวเมืองนี่เป็นตึกห้องลงมาอีกก็คือออกแบบตกแต่งตกแต่งนี่มันจะเป็นตกแต่งอยู่ในภายในอาคารนึ่บอกแล้วก็อยู่นอกอาคารห้องลงมาอีกก็คือออกแบบผลิตภัณฑ์เป็นพวกยิกโซอย่างที่ว่าแหละที่แบบน้อยๆลงบอกอ่าแล้ววิบรรยากาศอาคารนี่เป็นคนซัพพอร์ตให้ทุกคนเลยฮิดเบียกแบบโฮมได้ทุกคนถ้าใครสนใจลองเก็บไปคิดเบองว่าเขาอยากฮิดเวียกอยู่ในพาร์ทใดของนั้นเกี่ยวกับสถาปัตย์ แล้วการเฮียอยูุคณะสถาบัต์มันเป็นแล้วใดมวลเรือเรบอกว่ามวลสถาปั์นี่มีกิจกรรมหลายเปิดบ้านกระหลายอืมกระหลายอยู่จิตหนึ่งน่าจะสองหรือหน,หนึ่งหนึ่งนี้น่อยสุดสองพสั้นกระสามตัวเยกบ้านโอ้ถือว่าท้าจิดแดกโมมีเียกบ้านอ <c oughs> ีกแปลกกิจกรรมอยู่คณะกระหลายทั้งในทั้งนอกคณะเลย บางทีอาจารย์ก็พาไปสเก็ตฮุบอยู่มอสโวอยู่บอลตูนี่แบบไกลจ่ะป่ะบางทีอาจารย์ก็พาไปทัศนศึกษามีงานประกวดแบบงานเต้มแบบทรงกลงานเข้าประกวดแล้วก็เวิร์กช็อปทั้งในแลบอายต่างประเทศนั้นอันนี้สิมาบอกเทคนิคถ้าว่าโชคดีเขาได้ไปต่างประเทศนะสิ่งที่สร้างโอกาส้เขาคือเขาต้องเหตุตัวเด่นมีผลงานเงียนเลขเรียนฟิสิกส์ตกกับโบเปอยงางแต่วว่าเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะเขียนสมองแล้วก็เขียนพาสปอร์ตนั้น ะวานี่ถึงกิจกรรมชิลาเวียกบ้านชิลาเวบาเขาที่เฮียนได้ซีเมื่อหนงเมื่อหนึ่งเฮียนประมาณสองหาสามวิชาแล้วก็พักทุกวันพุธถ้าว่าอาการโบมีเวียดดวนที่แบบโบญาตารางใจวันพูดที่ก็พักอันนั้นแหละเมื่อเฮียเวียกบ้านของเขาหน้าต่อเรื่องที่สามเรื่องนี้เป็นใจรักเป็นแบบคีย์เวิร์ดของแต่ัะสาขาเลยก็คือการเฮ็ดโครงการออกแบบถ้าว่าของสถาปัตยกรรมแมนโครงการออกแบบสถาปัตยกรรมหนึ่งอตเจ็ดหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดห้าปีเจ็ดโครงการ แต่และโครงการก็มีโครงการย่อยอีกสองภาษาโครงการนี่แหละแล้วโครงการออกแบบสถาปัตย์เนี่ยอันทับอิทอาจารย์สีให้รายละเอียดมาก่อนซว่าออกแบบธนาคารมีห้องจากห้องจากโคนใช้จากตารางแมรแล้วเอาไปให้นักเรียนคิดมาว่าแนวความคิดเริ่มต้นเขาเป็นอย่างคอนเซปต์ดีไซน์นะมาก,กวดทุกอาชิต 2, 5, 5, สองคาบจุ่ว่าห้องหนึ่งแบ่งหากลุ่มประมาณเจ็ดคนหกคนอย่างก็ว่ากันไปให้อาจารย์ทัพพิซอปสองคนสามคนเพิ่นจะมานั่งปวดแบบให้เขา เอากะกวดแต่ละคนได้แบบผู้นึ่งเหนียวมาแบบนี้เออเจ้าเป็นดัชเชอร์พัฒนาเจ้าน่าจะไปทางนี้หรือว่าเจ้ามีความคิดจังแบบเียดยีเนี่ยเพื่อนทีแบบสอดที่เขาคิดโตยอดไปเรื่อยๆนะแล้ววันนี้คนที่กวดแบบนะเออเพื่นก็กวดไปแล้วคนทียังโบ้ได้กวดแบบนะกะไปแต้มแบบเดรสลายเดรสเห็ียดเดรลายแบบบวกเกี่ยมพ่อมาเนีแบบไปนั่งแต้มแบบเพิ่มนางอาจารย์บอกนางฟังแบบมูกวดแบบนี่กับผู้ฟังโฟมเป็นโครงการก้อย่ลยมันโบ้ยได้ความมูเพิ่มอย่างประมาณนี้โอกาสออกแบบนี่แหละที่ให้เาตาคุณแบบตามีแตนด้า คือแต่ละทิศที่เราแต้มแบบไปสูงนะมันจะมีแบบเขาคิดบอกส่า,หานห่นักศึกษาเนี่ยมาคิดออกตอนกลางคืนก็เลยบม่ได้นอน <c oughs> แบบแต้มแบบนี้มันบ่ได้เจอขนาดไหนถ้นาว่าเห็นเบ้ยก,ก่อนเศร้านะแ,แต่นี้พาเกิดไปเห็ดตอ่อแลนหมายว่านี้มันโอเคได้ที่แบบเขาสามารถจะได้พัฒนาตัวเองทั้งเรื่องพิเศษคอมเมนต์ที่อาจารย์ให้มาเขาจะสามารถเอาไปพัฒนาแบบก็อๆไปได้สำคัญที่แบบเขาได้พูดอะไรก็คือเมื่อกวดแบบเขาไปนัางฟังอาจารย์แบบกวดคนอื่น เออลองชี้ได้ข้อมูลของมูมานำนอกจากสาขาสถาปัตย์ได้เห็นโครงการแล้วสาขาอื่นก็นได้เห็นด้วยกันเช่นว่าโครงการออกแบบผลิตภัณฑ์หนึ่งสองสามชิ้นหะอย่างก็วางไปโครงการออกแบบตกแตง่งภายในหรือภายนอกอย่างก็วางกันไปพังเมืองก็ได้เหตุพังเมืองหนูครับไป้บุญโมเดลก็ต้องบอกไงเตรียมทางกายไม่พร้อมพอเด็กปั้นหนีดื่มน้ำเกลงทุกคนถ้าใครบ่ดื่มก็คือบ่ดื่มเลยบ่แมนตอ่ะเออเตรียมทางกายไม่พร้อมมาเลยทางกายและจิตใจสถาปั้นหนีไว้เลี้ยวกูเดียวดอก พอมีรูกน,น้องดูได้สวยเอินก็ต้องมาสวยได้แบบแต้มแบบคุ้กานใช่ไนหะมันเร่งเบียกสิกเอินขามาสวยไปปลุกมิดกับูกน้องไวไ้หลายเด้อแบบรู้จักรถัวถึงรถถ้าถามข่อยว่าเงี้ยยากบอข่อยว่ายากงานเรื่องมิซ่าคิดไรเลขฟิสิกส์วิทยาทอวิทยาวัสดุวิชาพวกนี้เลยไปอัปเกรดตลอดคอยได้แต่ถามพวกวิชาศิละปะาอย่างเงี้นข่อยเอง จานั้นอ <ด Get S 1> ันนั้นทาไผิวี้สอง on, ทั้งเบีทั้งสีนี้เคเองมีเซตได้แบบประกาศแดงแต่ว่ายเมื่เคยมีไผิได้แบบประกาศแดงแค่เฉื่อแบบเกือบได้เออเฉือบได้มีอยู่แล้ยกว่าถามว่าเงีนหนักบบสำหรับข่อยเนาะข่อยเอาใจไปเงียนข่อยหญ่เงียนสถาบันผู้ใหญ่ว่ามันกระนักแต่ไมันบ้ให่หนักถึงขนาดนั้นมันนาคนคนเงียนวีชาทั่วไปแล้วหาไปเทียบใส่หมอเออเงียบโบได้เงียนหนักปวนใดกินในเงื้ยดีเขาไว้คิดว่ามันหนักมันกระนักเกินโบหนักมันโบหนักเลยเออเงียได้คนู้หลาย ฉะนั้นถ้าใครสนใจมีเงี้ยสถาปัตนกองทุนสองปีเอาใจมาได้หลายจุกกัดกำหนดจนหน่อยหรอพี่ว่าเงี้ยต่อปีสองปีเนี่ยน้อยก็หลังกากจุ๊บข้อมูออะไรก็ต้องทักข้อสู้การเป็นเด็กปักอาสาศิษย์ศุกนะทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า